สักห้างดังๆอะไรเงี้ย
อ๋อมีค่ะมีแนวความคิดเหมือนกันค่ะ
แล้วมองจริงๆแล้วในตอนนี้เพราะว่าในส่วนนี้คือกำลังเริ่มต้นอยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปถึงตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคมีวิธีคิดหรือว่ามอง ในอนาคตของศูนย์บนแบงคอกไว้ว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆเอ่อเวลาทำธุรกิจเนี่ยก็อยากจะให้คิด ใหญ่ คิดไกลคิดยาวนะคะอืมเราก็หวังอย่างยิ่งว่าแบรนด์สุวิมลแบงคอกเนี่ยจะไปสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างภาคภูมิใจอะค่ะอืม
ครับ อืมฮึ
อยากจะให้ไปถึงจุดนู้นเป็นที่ยอมรับของชาวต่างประเทศค่ะ
อ่าฮะ ครับผมและและและในในตอนนี้นี่คือนอกจาก เมื่อกี้บอกว่าประเทศจีนใช่ไหมฮะ
จีนค่ะ
ที่จะเอาไปทั้งเป็นทั้งแบรนด์เลย
ใช่ค่ะกำลังติดต่อมา
ใช่แล้วยังมีประเทศอื่นไหมฮะที่เล็งไว้ที่เหมือนกับอยากจะหรือว่าจะไปเปิดสาขาต่างประเทศเลยอะไรเงี้ย
อืม จริงๆอะอยากเปิดนะคะขอให้ถึงเวลานั้น
อืมก็คือต้องต้อง
ก็อยากจะได้เป็นแบบเช่นสุวิมลนิวยอร์ก
โอ้โห
<laughs> อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะอืม
นี่ฮะโอ้โหเท่มากเลยถ้าเป็นสุวิมลนิวยอร์กนะฮะ
อืมค่ะ
สุวิมลลอนดอน
ค่ะใช่อืม
ปารีส <laughs> โอ้ ย อยากให้ไปให้ถึง
ก็หวังว่าคนไทยจะให้กำลังใจแล้วก็
ต้องไปอุดหนุนนะครับ
อุดหนุนนะคะ
น่าต้องช่วยกันอุดหนุนคนไทยต้องช่วยอุดหนุนของไทย
อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งแบบว่าค่อนข้างจะเป็น เอ่อออกแนวแบบอันนี้ high-end นิดนึง
อืม
นะฮะพอดีที่ผ่านผ่านมาเนี่ย
จริงๆอะ high-end แต่ราคาก็ไม่ได้ high-end นะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับไปถึงว่าคือผลิตภัณฑ์เนี่ย
อืม
high-end แต่ว่าราคาก็คือราคายุติธรรม
อืม ใช่
ราคาราคาที่เหมาะสมหมดในส่วนตรงนี้คือถ้าเกิดอย่างสมมติท่านท่านผู้ชมเคยซื้อ
ค่ะ
เอ่อแบรนด์ที่แบบว่า high-end แล้วก็เป็นของนอกเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วพอมาเทียบกันแล้วเนี่ยถือว่าอันเนี้ยจะราคา ยุติธรรมมากเมื่อเทียบกับอันอื่นๆในผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันเพราะอันอื่นก็คือจะค่อนข้างแบบว่ามากกว่าเนี้ยสองสามเท่าสี่เท่าขึ้นไปใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ใช่
แบรนด์หนึ่งที่ ต้องมาช่วยกันอุดหนุนนะครับผม <laughs> อ่ะคราวนี้ลองผมผมอยากจะเรียนถามนิดนึงว่าในการทำธุรกิจตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ย มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรไง ที่ผ่านมาบ้างไงมา
อืมอุปสรรค อุปสรรคภายในของเราก็คือเรื่องเรื่องของการผลิตสินค้าเนี่ยนะคะให้ได้
ครับผม
ให้ได้ความต้องการของเราเพราะว่าตัวพี่เองเป็นคนมาตรฐานสูง <laughs> เพราะฉะนั้นแบบเวลาดูสินค้าเนี่ยอะไรนิดนึงเนี่ย ก็บอกว่า
ทำไม
ทำไม
เช่นเช่นไงช่วย
ช่วยแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยช่วย ยกตัวอย่างให้สักนิดนึงได้ไหมว่าอะไรที่คุณพัชรพิมลบอกว่า ทำไม
ก็อย่างเช่นการตัดเย็บรอย
อ่ะสมมติอ่ะตัวนี้กระเป๋าอ่ะฮะ
รอยเย็บนะคะสมมติเอาเอาใบนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าอ่าสักตัวหนึ่งสักใบหนึ่งโอเคครับ
ค่ะสักใบ นะคะแต่ใบนี้จะพิเศษใบนี้เราจะดุ้นมือคือจะเป็นงานจริงๆแต่ละใบเนี่ยเป็นงานฝีมือทุกใบ
เป็นงาน handmade
เป็นงาน handmade นี่ยิ่ง handmade ใหญ่นี้ดุ้นมือเนี่ยดุ้นมือนะคะ
ครับ อืม อืมครับผม
เป็นการเย็บแบบดุ้นมือ อืมซึ่งบางครั้งเนี่ยช่างอาจจะดุ้นมือเออช่วงไม่เท่ากัน
ฮะแล้วฮะ
ช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ดูขนาดนี้ค่ะหรือว่าแหมมันมาบรรจบกันตรงนี้มันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ย
มี อืม
อืมเลาะ
มีกำหนดไหมฮะว่าแต่ละแต่ละช่วงต้องห่างกันสองมิลอะไรเงี้ยหรือว่าป่าหรือว่าดูด้วยสายตาแล้วโอเคโอเค
เลาะให้นิดนึง ก็ ดูด้วยสายตาค่ะเพราะขนาดนั้นช่างอาจจะขอกลับบ้านก่อน
ช่างอาจ <laughs> ช่างอาจจะมีการเคืองกันได้ <laughs> ว่า
<laughs>
ไม่เอาไม้บรรทัดมาวัดเลย
อืม
สองมิลไม่ได้นี่สามมิลอะไรเงี้ย
อืม ค่ะแต่ว่าลูกค้าจะเข้าใจท่านนิดนึงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นงาน handmade ไงคะมันไม่ใช่เครื่องจักรนะคะเพราะเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่ลูกค้าแบบ
ใช่ใช่ครับเพราะว่า อ่ะนี่นี่คือ เข้าใจใช่ฮะเพราะว่าเป็น handmade นี่ฮะ
ชอบเออเป็น handmade ค่ะเพราะจริงๆแต่ละใบเนี่ยต้องใช้มือผลิตทุกใบ
เออ อืม
ค่อยๆผลิตออกมาทีละใบอะค่ะไม่ไม่สามารถที่บอกว่าวันหนึ่งโหได้เป็นกี่ใบ
มีอันไหนที่เป็นเครื่องจักรบ้างไหมฮะ อืม
ใบหนึ่งเนี่ยต้องกี่วัน
ใบหนึ่งกี่วันฮะ
เออใบหนึ่งอะสองสองถึงสามวัน
อ่ะใบใบนี้สองถึงสามวันขนาดนี้
ใบนี้อาจจะสองวัน
อ๋อใบขนาดนี้สองวันแล้วแล้วถ้าใบขนาดนี้ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้ก็อาจจะเร็วหน่อยอะค่ะ
เออ <laughs> นี่สักกี่วันดีฮะนี่เหลือ
อันนี้คือช่างที่ชำนาญนะคะ ถ้าช่างที่ไม่ชำนาญอะต้องใช้สามถึงสี่วัน
อ๋อ อ๋อ
อ่าเพราะต้องมีการจัดการหนังก่อน
ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นสำคัญ
เออหนังหนาเราต้องจัดการยังไงแล้วจะต้องเตรียมตัวทำ
ครับ
pattern อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าไม่ชำนาญเนี่ยใบใบต้นเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เหมือนกัน
อืม อืมอ่ะสมมติถ้าเกิดพูดถึงระยะเวลาตั้งแต่ พอคุณพัชรพิมลเลือกแบบใช่ไหมฮะเลือกมาปุ๊บอ่าเอาแบบนี้อ่าแล้วก็พอ
ค่ะ อืม
มาเลือกหนังเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาจนกระทั่งเสร็จหนึ่งใบนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
อ๋อต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์อะค่ะ
ต่อหนึ่งใบ
ค่ะใช่
โอ้โห ก็ พอสมควรกับราคา
มันมันยากค่ะบางคนไม่เข้าใจอ่ะอืม
เออเออใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ พิเศษนะฮะ
มันละเอียดมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนหนังทั่วๆไป
อ่า
เพราะฉะนั้นชาวต่างประเทศเขาจะเข้าใจไงคะ
เข้ากับ เข้ากับสโลแกน
อ่าเข้ากับสโลแกน
อ่าสโลแกนอะไรนะครับ
เพราะเรา
<laughs> Elegance
<laughs> Elegance Elite
Elite อ่า Ex-
Extraordinary
Extraordinary อืมหืมชัดเจนมากเพราะว่าผมผมมานั่งดูจากอย่างสมมติผมสัมภาษณ์
ค่ะ
ผู้ประกอบการหลายท่านใช่ไหมครับเจ้าของธุรกิจทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี
อืม
concept ที่ชัดอย่างเงี้ย
อืม
คือคือก็แล้วแต่รูปแบบของผลิตภัณฑ์ไว้นะฮะอย่างนี้อันนี้ก็ชัดมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็จะพอเราดูรู้เลยก็จะเนี่ยจะมันก็จะเป็นอะไรที่คนจะชอบ
ค่ะใช่
และที่สำคัญหนึ่งเนี่ย คิว ซี เนี่ย
คิว ซี
เจ้าของ คิว ซี เองเนี่ยโอ้โห
จริงๆเนี่ย คิว ซี ผ่านมาแล้วสุดท้ายเรา คิว ซี
อ๋อมี คิว ซี ก่อนหน้านี้แล้วแต่สุดท้ายคือเราทุกใบเลยฮะต้องผ่านตาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ทุกใบ
แม้แม้แต่เนี่ยฮะ
ให้ความสำคัญทุกใบ
น้องแนงอันนี้ก็นะ
อันนี้ก็อาจจะ อาจจะแบบว่าเพราะอันนี้มันมันง่ายไงคะคิว
อันจะง่ายเล็กๆอ๋อโอเคก็คือโอเคไม่เป็นไรก็คือเราจะเน้นแบบว่า
ซีง่าย ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อืม
อะไรที่เป็นแบบพี่พี่เบิ้มหน่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอย่างอย่างบางใบอย่างเดี๋ยวนี้เราผลิตออกมาที่เป็นดุ้นมือทั้งใบ
ครับ
นะคะตอนแรกช่างก็ไม่เข้าใจก็ดุ้นดุ้นมือเนี่ยไม่ลงล็อก ไม่ลงล็อกเวลาเนี่ยที่เราเปิดลูกค้าใส่การ์ดมันก็หลุด
อ๋อ
นี่ขนาดช่างเขาทำมานะคะพอมาถึงเราโอ้มันไม่ได้
อ่า ต้องมาดูอีกทีหนึ่ง
ต้องกลับไปอธิบายช่างฟังว่าเขาจะต้องทำยังไงเพราะว่าเวลาเปิดมาแล้วไม่ใช่ด้านข้างมันปริหลุดออกมาเพราะดุ้นมือไม่ลงไม่ลงล็อกตรงนี้
อ่า ครับ อ๋อถ้าไม่ลงล็อกแล้วมันก็จะแบบเปิด
พอดี ใช่ ซึ่งพอใช้ไปเนี่ยมันก็จะอย่างนี้ใช่ไหมคะอืมซึ่งบางช่างเองก็คิดไม่ถึงแต่เราเนี่ยต้องคิดให้ถึง
ครับผม อืม เพราะเราเพราะเราเห็นอะไรมาเยอะ
อืมใช่ค่ะ
มากกว่ามั้ง อ๋อ
ก็ต้องผ่านขั้นแรกต้องผ่านผ่านจนกว่าเรียกว่าใช้ได้
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะ จนกว่าจะพอใจจนกว่าจะใช้ได้
คุณก็ก๊อปปี้อันนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
กว่าจะเสร็จแต่ละใบแต่ละแบบเนี่ยมันไม่ไม่ได้ง่ายอะค่ะ
เพราะว่าพอบอกว่าอย่างอย่างอันอันอันนี้ใช่ไหมฮะตอนแรกบอกว่าถ้าช่างชำนาญเนี่ยสองสองวัน
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ชำนาญอาจจะสี่วันใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
อย่างใบเล็กเนี่ยฮะผมผมว่าวันหนึ่งหรือครึ่งวัน
ไม่ค่ะครึ่งวันก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครึ่งวันเพราะว่าค่อนข้างจะง่าย
ถ้านี้ใบหนึ่งก็แย่แล้วเหมือนกัน
เอออันนี้นี่คือคือเห็นเย็บคือด้วยความที่เย็บง่ายอย่างเงี้ยมันมีแบบว่าอันไหนที่เราใช้เป็นเครื่องจักรมั้งไหมฮะหรือว่าเป็น
<laughs> อันนี้ ค่ะ ก็ใช้จักรเย็บอะค่ะพวกนี้ใช้จักรเย็บ
อ๋อคือพวกนี้เป็นรอยเป็นใช้จักรเย็บอยู่แล้ว
ใช่ค่ะอืม
อืม หนึ่งวัน ราคาโอเคมากนะครับคราวนี้ในส่วนของ ในเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิด
อืม
มีใครสนใจอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะมาขอแบบ เป็นแฟรนไชส์อะไรแบบที่เห็นเขาฮิตกันเนี่ย
อืม
คิดเห็นยังไงครับเรื่องนี้ฮะ
ก็ยินดีนะคะ เพราะว่าเราก็คิดว่าเออสินค้าของเราเนี่ยจะกระจายได้ก็ต้องมีผู้อื่นให้ความร่วมมือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาเป็น แฟรนไชส์หรืออยากจะได้ไปจำหน่ายต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเราก็ยินดีที่จะเออ ต้อง
เป็นส่งให้
ส่งให้ค่ะ
แล้วก็รับให้เป็นเป็น dealer เป็นแฟรนไชส์ซี่ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะใช่ค่ะอืม
อ๋อเหรอครับนี่ผมถามแบบเล่นๆ
เพราะจริงๆวัตถุดิบเราเยอะไงคะ
อ๋อ อืม
จำนวนการผลิตเนี่ยเราไม่มีปัญหา
ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากจะช่วยทำการตลาดอย่างเช่นเออ อยากจะเออไปเป็นตัวแทนจำหน่ายภาคไหนภาคไหนเอาสินค้าเราไปวางตาม
อืม
โรงแรม high-end เช่นภูเก็ตหรือเชียงใหม่เราก็ยินดีนะคะมามาติดต่อได้เลยค่ะ
อืม นะติดต่อได้เลยติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่เอ่อ เอ่อบริษัท Silver Sea นะคะซึ่งเป็นชื่อบริษัทของเราอะค่ะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ติดต่อได้ที่ดิฉันพัชรพิมลและก็น้องสาวคุณนิตยายังประภากรค่ะ
อืมโอ้โหติดต่อถึงตัวเจ้าของแบรนด์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆรายละเอียดมันมีเยอะอะค่ะถ้าคนไม่เคยทำธุรกิจด้านนี้เราต้องคุยกันให้ให้เข้าใจอืม
อืม ให้ให้ให้เข้าใจกันมากๆหน่อยฮะ
ใช่ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วก็ไปขายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมมีคำถามอีกละ
ได้ค่ะ
อ่าอันนี้คือผู้ที่สนใจเอาไปขายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดบางคนสนใจอ่ะ
อืม
สนใจหนังจระเข้อย่างเงี้ย
อืมได้
เหมือนกับว่าอยากจะมาจ้างผลิตนะฮะแต่ว่าเขาเป็นแบรนด์ของเขาเองมีแบบของเขาเอง
อืม อืมเราก็ผลิตให้ได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ อืมแล้วตอนนี้ในเมืองไทยมีไหมฮะที่แบบทำแบบนี้
เพราะจริง ในเมืองไทยไม่มีแต่ฝรั่งเศสมีค่ะ ฝรั่งเศสมาจ้างเราผลิตอ่าแล้วก็
อ่า ครับ อืม
ให้ติดแบรนด์ของเขา
ราคาคุยกันเองนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าอันนี้ผมไม่ทราบผมพอดีผมนึกขึ้นได้ผมก็เลยถามคุณพัชรพิมลนะครับซึ่งปรากฏว่าก็พอดีลงล็อกนะฮะจริงๆผมก็สนใจนะเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> จริงๆเราทำการค้าแบบ เปิดกว้างอะค่ะอืมแบบว่า
<laughs> ครับ
เออ ไม่ไม่แบบว่าอุ๊ยอย่างนั้นก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะขยายตลาดได้อืม
อืมใช่ดูฟัง ขยายตลาดได้อ๋อเพราะค่อนข้างพอพอฟังดูแล้วนี่ก็
ค่ะ
ค่อนข้างเปิดพอสมควรเลย
แต่จริงๆอ่ะมันเป็นธุรกิจที่เออจะบอกว่าเป็นความเป็นโอกาสดีของเราเป็นความได้เปรียบของเราก็ได้ถ้าไม่มีวัตถุดิบอยู่ในมืออะทำยากนะคะอืม
อืม แล้วคิดว่าตัวเอ่อแนวโน้มธุรกิจตรงเนี้ยหนังจระเข้เครื่องหนังผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ตลาดยังไปได้ไหมฮะ
ตลาดยังไปได้ดีค่ะ ในต่างประเทศเอ่อดิฉันก็เพิ่งไปที่โรมมานะคะไปดูตลาดที่โน่นไปดูแฟชั่นทุกแบรนด์มีหนังจระเข้
ครับผม
ซึ่ง ในในบรรดากระเป๋าทั้งหมดในร้านเขาเนี่ยใบที่แพงที่สุดจะเป็นใบหนังจระเข้
อืมโอเคและนี้มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับเพราะเวลาใกล้จะหมดแล้วอยากให้คุณพัชรพิมลช่วยฝากข้อคิดต่างๆเนี่ยฮะให้กับท่านผู้ชมหรือผู้ที่สนใจ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทางรายการนะครับ
ค่ะต้องขอบพระคุณรายการ KonThaiKhemKheang นะคะที่เปิดโอกาสให้แบรนด์สุวิมลแบงคอกเนี่ยได้มีโอกาสมา เผยโฉมให้กับท่านผู้ชมได้ได้ได้เห็นนะคะ ซึ่งเราเป็นแบรนด์น้องใหม่จริงๆเลยเพราะฉะนั้นอยากจะฝากแบรนด์น้องใหม่เนี่ยไว้กับคนไทยทุกๆคนนะคะให้กำลังใจแล้วก็ให้การสนับสนุนจะอีเมลมาคุยก็ได้นะคะอยากให้กำลังใจแบบไหนหรือว่าอยากจะแบบ
อืม
เออมีอันนั้นเพิ่มขึ้นก็ดีนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยทางเราก็ยินดีที่จะรับฟังข้อคิดเห็นของทุกๆท่านแล้วก็ อยากจะให้คนไทยเนี่ยเออ คือสินค้าที่มีคุณภาพราคายุติธรรมเนี่ย ทางแบรนด์สุวิมลเนี่ยการันตีนะคะว่าสินค้าเราไม่แพงจริงๆเพราะว่าหนึ่งเราใช้หนังเกรด A กระเป๋าเราเนี่ยไม่ได้ต่อเลยนะคะซึ่งบางท่านไม่เข้าใจอุ๊ย มีบางแห่งอาจจะขายแบบถูกมากแต่ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เข้าใจในเรื่องคุณภาพ
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันเองก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ
ครับ
ถ้าเราจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าเนี่ยเราก็ควรได้สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ
ที่มีคุณภาพครับผม
กว่าเงินที่เราจ่ายไป
ครับผมโอ้โหต้องขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอเอ่อช่วยบอกอีเมล address นิดนึงแล้วกันฮะ
ค่ะอีเมล address เนี่ยเราใช้ ใช้ชื่อดิฉันเลยค่ะ
ครับผม
พัชรพิมล
อืม
at yahoo dot com
อ่าฮะพัชรพิมล
นะคะ
at yahoo dot com นะครับเดี๋ยวให้ทางรายการขึ้นหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะ search เข้าไปสุวิมลแบงคอกก็มีนะคะใน
อ๋อโอเคสามารถ
ค่ะ
search ที่ Google ได้
ได้ค่ะ
นะครับผมก็วันนี้เวลา หมดหมดแล้วฮะ <laughs> ผมเลยต้องแบบพยายามรีบๆเนี่ยฮะ
อืม
เกรงใจมากเลยจริงๆก็มีเรื่องอยากจะคุยอีกเยอะนะครับวันนี้ต้องทางรายการ
ค่ะ
KonThaiKhemKheang ต้องขอขอบพระคุณคุณพัชรพิมลเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องล่ำลากันไปอีกแล้วนะครับผมวันนี้ทางรายการ KonThaiKhemKheang และคุณพัชรพิมลยังประภากรเจ้าของแบรนด์สุวิมลแบงคอกต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ